ดีลาวสิงคโปร์ตกลงหว่วมมือด้านการจัดทรงแหงงานลาวไปสิงคโปร์ถือเป็นบาดเก้าวใหม่สำหรับคนลาวที่สนใจไปเฮ็ดเวียกต่างประเทศโดยการเปิดประตูสู่ตลาดแห่งงานประเทศสิงคโปร์อย่างเป็นทางการคณะผู้แทนจากสมาคมธุรกิจบริการจัดหางานลาวและสมาคมจัดหางานสิงคโปร์ได้สำเร็จการพบปะและเยี่ยมชมภักสนามที่สิงคโปร์อย่างเป็นทางการ ระวางวันทีเ2 3หา6พฤศจิกายน2565เพื่อรายงานและปรึกษาหารือแผนการห่วมมือในการทรงแหงงานล้าไปเห็ดเวียกที่สิงคโปร์อย่างถูกต้องตามกฎหมายและมีมาตรฐานแหงงานการพบปะครั้งนี้ประสบผลสำเร็จอย่างสูงทั้งสองฝ่ายแสดงความพอใจและเห็นดีห่วมกันถือเป็นเก้าใหม่ที่สำคัญในการยกระดับการจัดหางานสำหรับแหงงานลาวสิงคโปร์ ถือจัดเป็นหนึ่งในตลาดแห่งงานที่ดีที่สุดในโลกเป็นประเทศพัฒนาที่มีระบบกฎหมายที่เข้มงวดสัญญาจ้างระยะยาวสามารถเฮ็ดเวียกได้อย่างต่อเนื่อง2ปีขิ้นไปและเปิดกว้างด้านอายุสามารถเฮ็ดเวียกได้จนถึงอายุ63ปีเพื่อให้หง,งานลาวประสบผลสําเร็จในสิงคโปร์สมาคมจัดหางานสิงคโปร์ได้แนะนําให้มีการเกียมความพร้อมที่ดีโดยเน้นด้านหลักๆดังนี้ การสื่อสารด้านภาษาต้องอยู่ในระดับที่สื่อสารได้อย่างเข้าใจด้านทัศนคติต้องมีความอดทนตั้งใจและเข้าใจวัฒนธรรมการเหตเวียกย่างมืออาชีบและมีทักษะเสะพาะทางต้องมีความสำน,นันตามความต้องการของแต่ละสาขาเวียกสำหรับผู้ที่สนใจไปเหดเวียกที่สิงคโปร์ขอให้ทานมิสติระวังตัวระวังการแอบอ้างจากกลุ่มคนหรือนายหน้าเถื่อนที่บอได้หับอนุญาต และอย่าหลงเสื่อคำสักส่วนที่ง่ายเกินความเป็นจริงท่านใดที่สนใจแมนสามารถสอบถามข้อมูลที่ถูกต้องได้ที่กรมการจัดหางานกระทรวงแห่งงานและสวัสดิการสังคมหรือสมาคมธุรกิจบริการจัดหางานลาวเท่านั้นท่ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อบาพาดข่าวสารดีๆจากพวกเฮา Target Magazine